สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินตามทางลาดพระบาทจากประตูเกย ด้านหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปอย่างพระอุโบสถ มีตำรวจหลวง นำเสด็จนะครับ ในระหว่างหนทางนั้นประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ได้ ถวายพระพรชัยมงคลว่าทรงพระเจริญมาโดยตลอดเส้นทางครับ ตามหมายกำหนดการวันนี้ทรงประดับเครื่องราชสิทธิพร นพรัตนราชวราภรณ์นะครับ เสด็จพระดำเนินไปที่อาสน์สงฆ์ ทรงประเคนผ้าไตรแด่สมเด็จพระราชคณะนะครับ ที่มาร่วมในงานพระราชพิธีวันนี้ สมเด็จพระราชคณะและพระราชคณะที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมที่ได้รับ พระราชทานผ้าไตรเมื่อครู่นี้แล้วนะครับ ก็ออกจากพระอุโบสถจำนวนหนึ่งนะครับที่เป็นพระราชคณะนั้นออกจากพระอุโบสถไปครองผ้าที่ได้รับพระราชทานเมื่อครู่นี้ที่พระระเบียงด้านข้างพระอุโบสถ ส่วนสมเด็จพระราชคณะนั้น ลงจากอาสน์สงฆ์ไปครองผ้าที่ในพระฉาก ซึ่งอยู่ด้านข้าง ฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร สมเด็จพระราชคณะและพระราชคณะที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมที่ครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับไปนั่งยังอาสน์สงฆ์ที่เดิมนะครับ ที่เป็นตอนต้นแห่งการพระราชพิธี ในลำดับนี้เจ้าที่กองศาสนูปถัมภ์ กรมการศาสนา ได้นิมนต์ พระกรรมการมหาเถรสมาคม ไปนั่งยังอาสน์สงฆ์ที่อยู่กลางพระอุโบสถ ซึ่งเป็นอาสน์สงฆ์สีขาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อสมเด็จพระราชคณะถวายศีลแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อารักษ์กองอารักษ์และเครื่องราชสิทธิพร สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งในวันนี้คือนายสมชายพฤติกันเป็นผู้อ่านประกาศพระราชโองการครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ประกาศ สถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระราชคณะที่ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช จะได้เสด็จไปประทับที่อาสน์สงฆ์ ซึ่งปูลาดไว้ด้านหน้า ของอาสน์สงฆ์ ที่อยู่กลางพระอุโบสถ ในลำดับนี้ สมเด็จพระสังฆราช เสด็จจาก ที่นั่งเดิมที่ประทับเดิมนะครับไปประทับที่อาสน์สงฆ์ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์กลางพระอุโบสถ
และลำดับต่อไปสมเด็จพระวรรณรัตน์จะกล่าวสังฆราชัตถปนานุโมทนา ต่อด้วยสมเด็จพระธีรยานมุนีจะนำสวดโสอัฏฐลัทโท พระกรรมการมหาเถรสมาคมและพระสงฆ์ในมณฑลพิธีจะสวดรับพร้อมกันในลำดับต่อไปค่ะ
กลับมาที่งานพระราชพิธีในเวลานี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระดำเนินไปทรงถวายใบปวารณาแทนจตุปัจจัยธรรม แด่สมเด็จพระราชคณะที่นั่งที่อาสน์สงฆ์ ส่วนพระราชคณะ ที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมจำนวนนอกจากนั้น เดินแถวเข้ารับพระราชทานใบปวารณาแทนจตุปัจจัยไทยธรรมครับ สังเกตนะครับในเวลาที่พระมหาเถระทั้งสองรูปขึ้นถวายเครื่องสักการะนั้น เจ้าพนักงานปูลาดอาสนสงฆ์สีชมพู สำหรับตำแหน่งสมเด็จพระราชคณะ และถอนกลับเมื่อเสร็จภารกิจแล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถวายเครื่องสักการะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระราชอาสน์แล้ว ประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ถวายความเคารพ แล้วเดินมาที่ ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ เพื่อถวายเครื่องสักการะ ในภาพนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ามาปฏิบัติ ก็ได้ นำฝากรวยกระทงดอกไม้ออกและจึงยื่นเครื่องสักการะประเคนถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชครับผม เมื่อสมเด็จพระสังฆราชทรงรับเครื่องสักการะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเชิญพัดยศเตรียมพร้อมที่จะนำเสด็จออกจากพระอุโบสถ สมเด็จพระสังฆราชทรงหันพระองค์ กลับไป นมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จลงจากอาสน์สงฆ์นะครับ ในวาระนี้มีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเชิญพระจดนำเสด็จออกจากพระอุโบสถ โดยลงทางพระทวารกลาง ส่วนพระสงฆ์นอกจากนั้นที่อยู่ในพระอุโบสถนั้นครับ ตามสมเด็จพระสังฆราชลงจากพระอุโบสถทางพระทวารท้ายอาสน์สงฆ์ ทรงรับเครื่องสักการะ ของบรรพชิตอนัมนิกาย เครื่องสักการะของบรรพชิต จีน แล้วสมเด็จพระสังฆราช เสด็จ ออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระประเทียบ ที่ประตูเกยหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ประชาชนที่มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทและร่วมในงานพระราชพิธีวันนี้ ต่างมีความปิติยินดีและเปล่งวาจาสาธุการขึ้นตลอดเส้นทางที่เสด็จผ่าน
หลังจากสมเด็จพระสังฆราชเสด็จออกจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังแล้ว ก็จะเสด็จเข้าสู่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถือว่าเป็นปฐมวาระหลังจากได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่20แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในวันนี้ค่ะณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามก็จะมีผู้คอยเฝ้ารับเสด็จอยู่และกำหนดการหลังจากนี้เป็นต้นไปเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทางประตูกลางแล้วจะทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธอังคีรสประธานพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจะทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิและอัฐิอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตร ระหว่างนั้นข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะได้เชิญพระสุพรรณบัตรพัดยศและเครื่องประกอบพระอิสริยยศประดิษฐานบนม้าหมู่เคียงซ้ายขวาพระอาสน์พระพรหมมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรจะเฝ้าถวายเครื่องสักการะและกราบทูลแสดงภักดีจิตในนามคณะสงฆ์วัดราชบพิตร พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเฝ้าถวายเครื่องสักการะในนามคณะพุทธบริษัท และจะประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีข้าราชการศิษยานุศิษย์ใหญ่น้อยเฝ้าถวายเครื่องสักการะในค่ำวันนี้ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามค่ะ
และดังที่เรียนแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป วันที่13ต่อเนื่องถึง14 15ก็ยังเปิดโอกาสให้บรรดาผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ประชาชนทั้งหลายได้เฝ้าถวายสักการะได้ใน3วันนั้นนะครับ ภายในพระอุโบสถเมื่อพระสงฆ์ในสังฆมณฑล ได้ออกจากพระอุโบสถแล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระดำเนินไปทรงกราบ ที่เครื่องนมัสการหน้าธรรมาสน์ศิลา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินออกจากพระอุโบสถ และเสด็จพระดำเนินไปตามทางลาดพระบาทเช่นเมื่อที่เวลาเสด็จพระดำเนินมา เพื่อไปประทับเรืองพระที่นั่งที่ประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ระหว่างทางที่เสด็จพระดำเนินนั้นประชาชนที่เฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาท ได้เปล่งวาจาถวายพระพรชัยมงคล
ยกอก ยกอก แถว หยุด ถวายความเคารพตรงหน้า ระวัง วันยา วุฒ เตรีย ถวายความเคารพ ตรงหน้า ระวัง ยกปัญญา